สั้นไปเปล่า
น่ารักไหม
<laughs> เอออันเนี้ยวันเนี้ยสวย
อันใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
แนะนำว่าวันนี้
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
หาไม่ได้เลยอะค่ะน้องโอ
หาอะไรครับหา
หาแบบไหมคะ อุ้ย สวัสดีค่ะน้องๆค่ะฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้นะคะพี่อุ๊กอิ๊กนะคะกำลังหาแบบทรงผมอยู่นะคะเพื่อที่ว่าจะมาตัดผม
ที่เพิ่งตัดไปครับพี่
ใช่ค่ะเพิ่งตัดไปแต่ก็อยากตัดอีกค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่กลัวเพราะว่าตอนที่พี่อุ๊กอิ๊กไว้ผมสั้นนะคะเดี๋ยวน้องๆอาจจะไม่เห็นภาพนะแต่เดี๋ยวจะไปค้นรูปมาให้ดูถ้าได้ก็ได้นะไม่ได้ก็แล้วกันไปเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนตัดผมสั้นแล้วตัดแทบทุกเดือนเลยเปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆแบบ
คือ
ทรงพี่ไดทรงไถข้างยาวข้างสั้นข้างใช่ก็รู้สึกว่าแบบว่า
ถ้าได้ตัดก็ตัดยาวเลยว่างั้น
นั่นแหละพอได้ทำอะไรแล้วก็จะทำอย่างนั้นตลอดเนี้ยนะคะตอนนี้ก็เลยแบบอยากตัดผมสั้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สืบเนื่องด้วยนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมมันเสียค่อนข้างมากและตอนนี้ก็ยังเสียอยู่สาเหตุเพราะพี่วิกเนี่ยไปฟอกผมแล้วฟอกซ้ำๆไม่ใช่ฟอกแค่ครั้งเดียวเนาะฟอกซ้ำๆทำให้เกิดว่าผมมันช็อตอะแล้วผมมันก็ขาดเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าผมพี่วิกอะความจริงมันควรจะยาวเท่านี้มันเท่ากันไงแต่ว่าอันเนี้ยมันยาวบ้างสั้นบ้างเพราะว่าสาเหตุเพราะว่ามันขาดเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ก็เลยตั้งใจไว้ว่ายังอยากจะไว้ผมยาวเหมือนเดิมนะน้องๆที่แบบว่าเฮ้ยพี่เป็นไอดอลหนูในการไว้ผมยาวยังอยากจะไว้เหมือนเดิมแต่ว่าอยากไว้ให้สวยมากๆไปเลยก็เลยแบบว่าจะล้างผมเก่าอะค่ะที่มันเคยฟอกอะตัดทิ้งให้หมด
อ๋อ
เพื่อที่ว่าจะให้เป็นผมออกใหม่ที่แทบจะไม่เคยทำอะไรกับมันเลยและให้มันสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อ๋ออยากได้ผมใหม่บริสุทธิ์ผุดผ่องใสวิ้งวิ้ง
ใช่แต่คืออาจจะมีทำสีแหละแต่จะไม่ฟอกอีกแล้วสัญญาเลยเพราะการฟอกผมทำให้ผมเสียมากๆวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเข้าร้านแล้วก็ปรึกษากับช่างเขาแล้วก็เดี๋ยวเอาแบบให้เขาดูว่าพี่วิกจะเลือกแบบไหนตอนนี้เลือกมา
อ๋อ โอเค
2-3 แบบนะคะเดี๋ยวให้ดูไหม
สั้นไปเปล่า
น่ารักไหม
<laughs> น่ารักดี
จะสั้นไปใช่ไหมสำหรับน้องโอใช่ไหม
ไม่รู้อะนางแบบเอียงๆก็น้าโอดูไม่ออกหรอกจริงๆน้าโอดูไม่ออกหรอก
แต่มันก็จะเปลี่ยนลุคไปเลยไงถูกปะจากที่แบบเคยผมยาวแบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วคือตอนนี้ก็แบบเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอเงี้ยแต่ก็ถ้าไม่สั้นมากมันก็ไม่เปลี่ยนโฉมดิ
อ่า โอเค
เออ
เดี๋ยวลองไปปรึกษาช่างด้วยดีกว่า
งั้น เข้าไปเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะน้าโอ
โอ้โหจะบอกว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้มองไง เป่งออก
น้าโอมองก้มหน้าก้มตา
เออออกมาสะดุ้งเลยอ่ะ
อ่านหนังสือ ทำไมอ่ะไม่น่ารักเหรอ
คนละคนเลยพี่
เฟี้ยวฟ้าวไหม
นี่แต่เหมือนในรูปที่ให้ดูอ่ะ
เหมือนในรูปที่ให้ดูเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยเหมือน เออสวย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 นะ
<laughs> เปลี่ยนลุคเลย
น้องๆชอบไหม
ชอบไหมชอบไหมพี่วิกตัดผมใหม่
ถ้าน้องๆชอบสั้นๆก็บอกเดี๋ยวตัดใหม่
พอแล้วไหมนะโอ้แต่แบบพองมากเป็นวอลลุ่มมากนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเอาที่เสียออกไปเนาะแล้วก็แต่มันก็ยังมีเสียอยู่นะ
เฮ้ยแต่สวยแต่สวยอะสวยสวยแล้วเขาทำสวยด้วย
ใช่พี่เขาทำสวยแต่ว่าพี่เขาแบบเขาทำอย่าง
แต่ยังไม่รู้ว่า เวลาจริงที่ไม่ได้ทำตื่นมามันจะเป็นยังไง
<laughs> หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำที่ร้านใช่ไหมคะแล้วแบบเราตื่นมาแล้วมันไม่ได้เป็นวอลลุ่มแบบนี้เราไม่ได้ไดร์แบบเนี้ย
ใช่ใช่ ตอนเนี้ยสวยพริกเลยอะ
จะเป็นยังไงทำได้เมื่อกี้พี่เขาสอนเรียบร้อยแล้วพี่เขาสอนเลยว่าต้องทำยังไงม้วนยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่จริงอ่ะเราจะหน้าตาดีเพราะวันออกจากร้านทำผม
จริงเหรอไม่จริงไม่จริง นี่นะคะ เจ้าของคนที่ตัดผมเปลี่ยนทรงให้นะคะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเป็นลูกค้าประจำแน่
ขอบคุณครับ
ยินดีมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไว้เจอกันครับ
ค่ะ เอ
ขอบคุณนะครับ 2-3 วันผมมาตัดของตัวเองมา ลบแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้าง
เอออันเนี้ยวันเนี้ยสวย
อันใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
แนะนำว่าวันนี้จะมีธุระไหนก็ไปเยอะๆเพราะว่า
<laughs> ก็สวยวันนี้ใช่ไหมสวยวันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าโอพี่วิก็สวยทุกวันปะ
มันสวย สวยวันนี้วันเดียวไง จริงเหรอ
เออเนาะ
ใครบอกเขา
งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะถ้าใครชอบทรงผมใหม่ของพี่อุ๊กอิ๊กนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆกด subscribe ให้เขาด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย